ว้าว ลองด้วยนะครับ ได้ข่าวมาว่าเสียงของ Vocalizer กลับมาให้บริการแล้วใน Play Store ไปอ่าน ข้อมูลจาก LINE นะครับ เรียนรู้เรื่อง IT คุณต่ายฉัตรชัย หรือพี่ต่ายของเราบอกว่า มันกลับมาแล้วนะ ผมก็เลยจะมาลองด้วยเหมือนกันนะครับ
คำแนะนำเกี่ยวกับแอปรายชื่อแอป
อ่ะ ปึ๊บ
บัตรคนพิการ โปรแกรมอัดเสียง โปรแกรมขยายเสียง ไลฟ์สไตล์ดิจิทัลและโน้ตของโปรแกรมโน้ตของคีฟบัตรคนพิการ
อยู่ไหนเนี่ย
โปรแกรมอัดเสียงเสียงของ Vocalizer
เจอแล้วครับ เสียงของ Vocalizer นะครับ อันนี้ผมยังติดตั้งอยู่ในเครื่องของผม ผมจะเช็คโดยการ 1 นิ้วแตะ2ครั้งที่2ครั้งไว้
ทางข้อมูลแอปไม่อยู่ในตารางกลิ
เพราะผมจะเข้าไปที่ข้อมูลแอปนะครับ
รายชื่อแอป ข้อมูลแอป
ของเดิมนะครับเมื่อเราเข้ามาในข้อมูลแอป
แสดงรายการที่ 1-8 จาก 14
แล้วบางทีเราก็อยากจะส่งลิงก์ไปให้เพื่อนใช่ไหมครับ
แสดงรายการที่
เราก็
แสดงรายการที่ 5-14 จาก 14นำ10ออกและเพิ่มรายละเอียดแอปติดตั้งแอปสโตร์ส่วนหัว
เข้ามาด้านล่าง นี่ครับ แอปนี้ติดตั้งจาก Play Store
รายละเอียดแอปติดตั้งแอปจาก Google Play Store
เวอร์ชันอะไรครับ เราปัดขวา
เวอร์ชัน3 7 2
ก็ยังเป็นเวอร์ชันเดิมนะครับ ก็คงยังจะมีปัญหากับ Android เวอร์ชันใหม่ๆนะครับ ก็บางเครื่องบางยี่ห้อแต่ รุ่นใหม่ๆ หลายๆรุ่นก็บางเครื่องก็ติดตั้งได้ เราก็ลองเราเคาะที่คำว่า
รายละเอียดแอปติดตั้งแอปจาก Google Play Store
ใครที่มีอยู่แล้ว ตอนนี้ของเดิมเมื่อประมาณกลางเดือนพฤษภาคม ต้นเดือนพฤษภาคม เข้าไปแล้วเขาก็จะแจ้งว่าเกิดข้อผิดพลาดก็คือแอปถูกนำออกจากPlay Store ไป ตอนนี้เคาะปุ๊บ
Play Store
เข้ามาปุ๊บ ลองปัดขวามา
ค้นหา Google Play ตัวเลือกเพิ่มเติมปุ่ม
ขวามา ขวามา
เสียงพูด Vocalizer TTS ไทยอยู่ในรายการ
เอ้ากลับมาแล้วครับผม แล้วมีอัปเดตไหมเดี๋ยวลองหาซิ
เปิดปุ่ม
อ้าว
ถอนการติดตั้งปุ่ม
ยังไม่มีอัปเดตนะครับ อยากให้นักพัฒนา Code Factory อัปเดตเพื่อให้รองรับกับ Android เวอร์ชันใหม่ แต่ก็ยังดีครับที่กลับมาผมก็เลยมาลองด้วยกับทุกคนก็เหมือนเดิมครับ เราสามารถ ปัดมาที่ชื่อแอป
เสียงพูด Vocalizer TTS ไทยตัวเลือกเพิ่มเติมปุ่มไม่อยู่ในรายการ
แล้วก็ปัดซ้าย ตัวเลือกเพิ่มเติมเนี่ยครับ แล้ว1นิ้วแตะ2ครั้งเข้าไปแล้วเราก็เลือกที่
หน้าต่างป๊อปอัพ แจ้งว่าไม่เหมาะสมแชร์
แชร์ได้เลยนะครับ แล้วก็คัดลอกลิงก์ส่งไปให้เพื่อน ตอนนี้ก็ใครที่ ยังใช้ Android 11 Android 12 อยู่ Android 13 ก็ รู้สึกสบายใจขึ้นนิดนึงนะครับ ที่ยังกลับมาใช้งานเสียงของ Vocalizer ที่คุณซื้อไว้ได้นะครับ ใครที่ซื้อไว้ตอนนี้ก็ใจชื้นขึ้นนิดนึง หรือเปล่านาะ เนาะ กลับมาแล้ว นะครับ วันนี้ 24 พฤษภาคมเขากลับมานะครับ ขอบคุณคุณต่ายฉัตรชัย นะครับ ที่นำข่าวมาแจ้งกันในกลุ่ม LINE เรียนรู้เรื่อง IT ขอบคุณมากเลยครับ โอเค กลับมาแล้วนะครับ ก็ใครอยากขอลิงก์ก็กดแชร์ที่ปุ่มแชร์ปุ๊บแล้วก็
แชร์ H คัดลอกปุ่ม
เนี่ยคัดลอกลิงก์เนี่ย
HTTPS คัดลอกปุ่ม
คัดลอกลิงก์
คัดลอกแล้ว Play Store
แล้วก็ไปวางที่ Messenger หรือวางที่ LINE ส่งให้กับเพื่อนได้อีกครั้งหนึ่งนะครับ แต่เครื่องบางรุ่นก็Android 14 กับเครื่องบางยี่ห้อก็ยังเกิดปัญหาอยู่นะครับ ใครที่เคยโหลดมาแล้วนะก็น่าจะพอใช้ได้ หรือถ้าใช้ไม่ได้ก็ พอแอปเขายังไม่ยอมอัปเดต อัปเดตหน่อยสิครับ Code Factory นี่คือเสียงจากคนตาบอดไทย Please update your app Vocalizer TTS Code Factory you can update application support for Android 14 and in the future Android 15 เอ้ย Android 15 Android 14 Android 15 is the beta อุ้ยเหรอ You can support Android 15 16 17 คือรองรับไปเรื่อยๆเถอะนะครับ เรายังอยากจะใช้คุณอยู่ครับ โอเค ลาไปก่อนแล้ว สวัสดีครับ อ่ะ ยังลาไม่ได้
Pixel Launcher
อันนี้
หน้าต่างแจ้งเตือน
สื่อนี้ก็
การตั้งค่าด่วน
ต้องบอกว่า ก็ไม่ตัดเนาะ
เปิดบันทึกหน้าจอ หยุดสวิตช์
เพราะว่าตอนนี้ก็ดึกแล้ว ยังไม่ได้ซักเสื้อผ้าเลย มีอะไรที่เรียนรู้ผมก็เรียนรู้ไปกับทุกคนด้วยนะครับ ไปแล้วจริงๆ สวัสดีครับ